สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องให้นะครับก็ เอ่อไม่ทำหลายวันนะครับเพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างมากเลยนะครับก็ ใจจริงพยายามนะครับที่จะมา ทำนะแต่ว่าชอบแบบพอจะทำแล้วก็มีแบบติดภารกิจหลายๆอย่างเข้ามางานเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ว่า สำหรับหวยงวดนี้นะครับของรัฐบาลก็จะพยายามลงให้นะครับแต่ว่าของลาว หรือฮานอยเนี่ยแอดมินพยายามจะทำให้ต่อเนื่องนะแต่ว่าของขอเน้นลาวก่อนละกันนะครับแต่ว่าลาวเนี่ยถ้าเกิดวันไหนที่แอดมินไม่ไม่ได้ลงแบบพูดแอดมินอาจจะต้องลงแบบเอารูปภาพให้ลงขึ้นไปก่อนนะครับเพื่อจะให้ เอฟ ซี ได้ได้ทันนะครับเพราะว่า ก็แปลว่าวันนั้นเนี่ยอาจจะไม่ เอ่อติดภารกิจนะครับหลายอย่างนะครับผมอ่ะ อ่ะเข้าเรื่องกันเลยกันกันดีกว่านะครับอ่ะลาวนะครับลาวครับก็ของเจ้ฟองเบียร์นะครับคืองวดก่อนเนี่ยหลุดนะอ่างวดของคือจันทร์พุธศุกร์เนาะงวดก่อนนี้หลุดแต่ว่างวดก่อนนั้นคือเข้าบนล่างเลยนะครับทำให้แบบบางคนตามมากเลยแต่ว่าพอตามถึงงวดก่อนเนี่ยหลุดไปซึ่งพอหลุดแล้วเนี่ยโอกาสเข้าค่อนข้างสูงขึ้น เท่าที่มินดูนะคือของลาวพัฒนาเนี่ยเจ้ฟองเบียร์เนี่ยแม่นมากๆเลยครับแม่นมากๆเลยแต่ว่าแต่ว่าของแอดTIP เนี่ยแอดTIP เนี่ยจะเน้นทางฮานอยนะคือฮานอยเนี่ยแม่นมากเหมือนกันคือเข้าเข้าตลอดเข้าแบบเข้าบ่อยมากๆนะครับแต่ว่าลาวพัฒนาเนี่ยยังไงเจ๊มินก็ยังคิดว่าเจ้ฟองเบียร์น่าจะเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับอันดับหนึ่งอยู่ซึ่งในหลายๆเจ้าให้ราคาค่อนข้างดีนะเพราะว่าพวกพวกเนี่ยครับแบบมันมีทั้งแบบเก้าสิบ เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ดอะไรก็มีก็มีนะก็ลองเลือกกันดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมซึ่ง อืมมันก็คิดว่ามันก็มันก็ คือมันมันอั้นน้อยกว่าพวกรัฐบาลอ่ะเออเอาจริงคือมันอั้นน้อยกว่ารัฐบาลอ่ะก็ก็เป็นทางเลือกแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางในการเลือกของ เอฟ ซี ทั้งหลายดูอีกหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ก็มาลงไว้ให้นะครับตามที่ อ่าอันไหนแม่นมีก็มาลงไว้ให้แล้วกันนะครับอ่ะมาดูเทียบกันเลยแล้วกันนะครับของเจ้ฟองเบียร์งวดนี้นะครับของวันนี้นะครับห้ากันยายนหกห้านะครับเน้นหนึ่งนะครับหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งเก้า สามเก้า หนึ่งนะครับเลขสามตัวนะเลขก็ไม่กี่ตัวหรอกอันนี้ก็คิดว่า ถ้าตามตลอดเนี่ยก็เป็นว่าคิดว่าน่าจะได้เหมือนกันนะเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ซื้อหลายตัวเนาะถ้าเราตามแค่เจ้าเดียวอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเพราะว่าเข้าค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะ เออแล้วก็ลาวพัฒนาของแม่น้ำหนึ่งนะครับของแม่น้ำหนึ่งเนี่ยด้านซ้ายมือนะครับผมเน้นสองกับเก้าที่ฟันสองเนาะถ้ามีสองเก้า สองหก สองศูนย์แล้วก็เก้าหกนะครับเก้าศูนย์ หกศูนย์เลขสามตัวสองเก้าหกศูนย์ เอ่ออย่า แอดมินเคยเคยเห็นนะว่าแม่น้ำหนึ่งเคยให้ถูกสี่ตัวเลยนะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าเป็นโต๊ดนะตัวสี่ตัวแต่ตัวสี่ตัวได้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่ามันมันมีซื้อมันมีขายเนาะมีขายเลขสี่ตัวเลยนะ เออ ก็ใครจะลองเล่นๆดูก็ดูก็ได้นะ สองเก้าหกศูนย์นะครับเคยแบบเข้าแบบโต๊ดเลยอะเข้าตัวสี่อ๋อแบบเข้าตัวสี่ตัวได้เลยอะโอ้โหแบบอืมถ้ากลับไปกลับมาก็เป็นแบบสามตัวโอ้โหได้สี่ตัวตรงได้ยังเยอะ <laughs> ได้เยอะมากๆอ่ะอันนี้ก็คือแบบคนที่ชอบแล้วกันนะครับลาวพัฒนานะครับ แล้วก็แอดTIP นะครับแอดTIP ก็คือแอดTIP นี่เข้าบ่อยเราโดยเฉพาะของฮานอยนะฮานอยนี่เข้าเข้าบ่อยมากๆเข้าเกือบทุกวันนะเข้าแบบเข้าบ่อยจริงๆนะอ๋อเราพัฒนาให้ห้าศูนย์ ห้าสอง สี่หนึ่งนะครับศูนย์สาม หนึ่งหก สี่เก้า ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าสามนะซึ่งแอดมินคิดว่าเจ้าเหล่านี้น่าจะดังที่สุดแล้วล่ะอืมถ้าเกิด เอฟ ซี ในช่องถ้าเกิดใครที่ไม่ได้แบบดูลาวนะก็ลองเลือกดูแล้วกันนะถ้าเกิดใครแบบ อยากลองเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอั้นเท่าไหร่นะถ้าอั้นก็อาจจะมีอั้นแบบของเจ้ฟองเบียร์บ้างนิดหน่อยนะถ้าไม่ไม่ได้ราคาไม่ได้ลงมากอะไรขนาดนั้นนะถ้าดูนะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยอั้นนะทำเห็นนะอืม แต่วันที่แม่นก็คงเจ้ฟองเบียร์แหละเอาเลือกไปให้แล้วกันนะครับเผื่อ เอฟ ซี จะได้เลือกดูเดี๋ยวมินจะรีบอัพลงให้ไหนทีนึงอ่ะตอนนี้แบบเอออยู่บ้านมี Wi-Fi อยู่ <laughs> ก็อัพเร็วนิดนึงนะ จะรีบลงให้ละกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมาของเรานะครับเราพัฒนานะครับจะแบบ ก็ขอโทษจริงๆครับไม่ได้ลงต่อเนื่องจริงนะแต่พยายามพยายามอยู่ว่าแบบเฮ้ยทำยังไงจะลงต่อเนื่องอะไรเงี้ยนะอืม ต้องหาคนมาช่วยเนาะ <laughs> ช่วยช่วยลงให้ด้วยอะไรเงี้ยโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจอกันใหม่คลิปหน้ารวยๆกันทุกท่านนะคะขอให้ถูกรางวัลกันทุกคนในวันนี้นะครับสวัสดีครับผม